สองคนพุ่น
ค่อยๆถ้ากดมันมีขีดกันเนาะ
บ่ได้ว่าตั้งหมู่หมู่โลดแหละ เฮาใส่มือเดียวสองคน
ของแข้งของเขาคลิป
ฮะ
เขาคลิป
คนนึงก็ลาย
บ่มันมีเอาไปลุย
เอาได้เสีย
เฮ้ย
จังบ่จังว่าคันอยู่ว่ามันได้กิน
จะเบิ่งข่อยดูเลย
เอา
เดี๋ยว
เนี่ย เป็นหยัง
เกือบ
ใส่เขียวกันมา
คันนั้นได้ป่าใช่ป่ะเกิร์ลคนละอันคือถือไปได้
โอ้ยของเจดำจะใช้ของข่อยก่อน
สบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่เฮาแกล้งสุขุสุคน พอกำลังสลายคือเก่าพี่น้องตอนนี้เฮากำลังสิมีเมนูเป็ดพี่น้อง
เฮ็ดต้มมีนะ
ได้ยิน ต้มบ่หรือสิต้มหรือสิแกงนี่ ต้มเป็ดพี่น้องมื้อนี้ เมนูแซ่บๆเลย
แกงก็ได้เฮ้ย โอ้ยบ่มีจะนะไปอีตู้เนาะ
บ่ ต้มนั่นแหละมันบ่เคยเกิดมาบ่เคยแกง
ตู้
ไอ้อดเอา
ประมาณเดือนหนึง
เราว่าบ่มี
เป็ดตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง มื้อนี้ ต้มแซ่บ กินกับอันแจ่วที่อัน แม่ใหญ่ปทุมธานีเพิ่นแถมชื่อผ้าห่มนะ
น่ะอีสานลงไปเจอได้บาดนี่
ชานมชานม เออ เป็ดเขา ลุงซื้อมาแต่ จนมันจี
โอ้ยบ่ได้เฮิงปานใด
เป็นทิศแล้วปะจ๊ะ
บ่ฮอดดอกว่า
หอดบ่
พร้อมกับกุ้งนั่นแหละ
กุ้งก็หัวเคียวเลยจ้ะ
ไม่กุ้งเพิ่นนะ
โอ้ยหนาวเนาะ
มันคือบ่คือเป็ดได้
ว่าสิปิ้งคือสิบ่ทันกินดอก
มันนานสุกเนาะ
อืม
ต้มมันนี่มันสุกไวกว่า
แค่บ่ออกแต่หึง
หึ
บ่ออกแต่หึง
มันยังบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกิน นี่แหล้วมันยัง เวลาอยากๆนี่มันยังแซ่บเอาไปกินนอกเนาะ
บ่หนาวบ่
บ่สดร้อนๆเข้ากันคักมันยัง
ข่อยเมื่อเจ้าคาราเกงข่อยปากจนตายสองมื้อสามมื้อ
โอ้ยปากใต้บ่ได้เนี่ย
ยังสด ยัง
อืม เอาไปตามบ่ยั่งแท้
<laughs>
โอ้ยสาวคิม
ถ้าเขามาแล้วนะมึงอานี่
อืม
ร้านนี่นี่ห้อยก็เลยแนมร้านนี่เนี่ยเฮ้ยร้านนี่
อืม อิหยัง
เบิ่งหมอเฮาก็มีหยังนี่แหละ ว้าย
เขาก็ใส่ตั้งแต่อันมะขามให้พ่อว่ามะขาม พ่อเลยเนาะ
ได้มาได้ป่าอันนั้นน่ะ
สุกอยู่ติ
มันบ่ค่อยมียอดปานใดดอกยามนี้จะมันเป็นหยัง
ยามฝน
บ่ ของป้าก็มันเหนียวลงขนาดใดจะมาเป็นอัน
เออ
ขามันสิเมียนปิ้งว่าซะ
มันได้เรือมันน่ะสิ
พี่ ขอยเอามาหลายอีเกือบไก่มื้อคืนนี่ ตัก
ขุดเอาอันชวนนี่ก็ได้
ตัวไหน
ชวนนี่
มีข่าว
มันจึงสิมีหน่อเฮาเบิ่งมื้อเช้านี่คือว่า
เอาโตอันหนอมันปรุงใหม่นั่น เอ๊ะ
เอ๊ะพี่น้อง อันนี้เจ้าเสียเมียนบ่ลุงมาคือเมียนบ่เฮ้ยเมียนแต่เขาต้องค้าบ่
เมียนอยู่
เมียนมาแล้ว
กินมาหมดดอกเนาะ ไว้พอได้ลาบมื้ออื่น
เครื่องแกงขึ้นได้ไหม
บ่ทายบ่ป้าเอาลงหมอนี่
ยัง บ่เห็นยัง
เม่นเครื่องแกงบ่ล่ะ
นั่นคือ โอ้ยดาวสู
หึ
เฮ้ยดาว
กินแล้วว่าเฮ้ยป้อยอันนี้
ยัง
ยังบอกขึ้นได้ไหม
ลงเลือดมันนี่
อืม
4 โมง จังสิ
ไปกินใส่เด้บาท
อีกหลายโมง
กองขยะพุ่นแหละ
อีก10 โมงจังสิ
มา กินเลยนี่ จักเขาให้เห็นยังเนาะ
จังหวะเด้งเด้งเด้งเหรอ อืม <laughs> เกินต้าน ผู้ลูกสาวข่อยเบิ่งเด้อ เอามาเอามา
ยังบ่หุ่นมาเห็นเนาะ
<laughs> เด้อปลาลุง ลูกหลานเจ้า
เสียสบาย
งามอยู่ หึ
กันนะ บินบรรยากาศด้วย
อืม
นี่
ได้แนวไผ
ฮะ
ได้แนวไผ
เอาไม่แนวแนวเจ้า
โอ้ยข่อยบ่ได้มักติดมักดีด
เฮ้ยเจ้า สาวใหญ่ว่าไงที่ไอ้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 ที่นะ ไอ้ที่นะบ้านอาจารย์นะ
ไอ้เทพอยู่บ้านอาจารย์บ่
ไอ้ที่อยู่บ้านอาจารย์ คันมือเด้
สิได้เงินหรือสิเสียเงิน
ฮะ
สิได้เงินหรือสิเสียเงิน
สิได้เงิน
<laughs> ใครอยู่
สิยังจ้ะ อยากตุ่มผมได้ไหมไปเราเบิกกันเด้อ
อืมขอไปตุ่มอยู่ไหน
อยากลงตุ่มไปเอากันเด้อ ชิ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 ขับหนู
มีแต่เอาหนี
น้องสละนางกลางหมู่
เอาหนี้มาแล้วทำซะ
สบายดีพี่
เอาเขามาจ้ะ
สบายดีพี่น้อง
น้อง
อย่ามาอีกร้อยกันเลย
เอามาบอส
ร้านสาวมิน
อย่าไปทางป้าเจ้าที่เฮ้ย
เอามา บ่จะมานั่งพี่
อีร้อยอย่ามาไปอีก อย่ามาทางนี้เออบ่สิ้นเสียงมาเออ
นี่เจ้าก็นั่งได้เลย
ร้านสาวข่อยมิน
เออ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกัน
เขาลุง
โตน้องห้อง
เอาลงเคยละ
อ่า
เออ
บัดตำบังหุ่งหั่นนะ
หมายความมันดีกว่า
ตะมุงแซ่บอยู่ได้น้ำมันนี่เนาะ
อืม
จำสำหรับคำ
แซ่บขอตามกินเองขอเยอะ
ปลาแดกกระเจ้าก็คือว่า
สาวกิน
คักอยู่ได้เนาะเฮ้ย
อุ้ยนะ
จะจำอยู่แจ่ว
อืม
ไปอยากกินข้าวเขามันตำหงกินเดียว
อากาศเย็นๆเผื่อจะกินข้าวอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะ ตากิน
คอยสิจำดอก
เวลาสินอนนะ
คันเป็นอัน
บ่วงจะบ่เฮ้ย
บ่งคอย แจวพี่น้องนี่
น้องเอ้ย
แจวที่เพิ่นแถมให้ แม่ใหญ่นครปฐม
อุ้ย
ซีมมึงก่อน <laughs> ปทุมธานี
เนาะบ่ให้ที่
อย่าคือพริกแกงพริกเผาเนี่ย
พริกขัว
เอาลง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 
เอาลง
มึงดูเฮ้ย มึงดูเฮ้ย
เออแซ่บได้ มัน
นี่นี่นี่เห็นลูกมันบ่ได้แต่ทราบแน่นะ
มัน
โหอยู่แล้ว
เดินเนาะ
เออแซ่บหมด
แท้กินข้าวนะ
อืม
อืมอืม
มองบ้านฉันเสือ
เฮ้ยชามเฮ้ยชามลุ่มหนึ่งเฮ้ยบ่านี่
อืม
แซ่บเชิญนะลูกละ แกนเสือ
ขนาดแก้แบบฮุกแล้ว
แซ่บแซ่บพี่น้องแจว จากแจวยังดอกเฮาก็บ่จัก
อืมตัวกระจับอยู่ดี
อือเอ้ย
เนาะเขาอยากให้ป้าลุงเห็นเนาะ เจ้าก็ออกไปกินคนเดียวที่มันนี่
อืม
เถียงกันอยู่คือหมูคือหมา
อ๋อ
ก็เรื่อยๆ ยังเห็นกันอยู่บ่เด่น
จะว่าเอามาเป็นมาว่า
แซ่บเนาะ
อัน
บรรยากาศหนาวๆ
อุ้ยคนละหนาว
ต้ม
ขณะนี้บรรยากาศหนาวๆยังบ่ ต้มเป็ดร้อนๆ
บ่ บ่อยากกินเนาะ
บ่ได้อยากกินนอกกินข้าวอยู่นอก
ต้มสบายนะอาต้มเป็ดนะแบบ ใบยังก็เขาจะกินหัวอยู่ใบยังเรือ
บ่ยัง
ใบยังนัวนัวต้มแต่บักนัวเนาะ
ต้มใส่ใบมะเขียบนี่ก็ได้
เพิ่นจะไปค่ะ
ลืมไปละนัวนัว
ลูกมันก็บ่แซ่บก็ต้มใส่หม้อดอก
อืมสปากเรียกว่า
มันบ่สุก
มีแต่กระดูก
ให้ตัด
เออมากับเพื่อนอ่ะกับบักแต่เอาใคร
คอยนี้ได้ตัก
เพื่อละตัก น้ำมันนี่จะบักละลาย
เคยว่าคนคักเลยได้
มีแต่กระดูกอันนี้เลยเฮ้ย เอาเนี่ย
โอ้ยคนคุยกินโดนน้อย
โบขี้เดียจ
อืม
มาคอยสิกินเองกุนคุยมัน
หนังพอ
ก็ต้องละลายลูกหลายเออ ลูกกเออ
โอ้ย
ก็กินตัวลูกกูอีกแล้วบ่
เอาเนาะ
กินเขาเถอะ เย็บ
นอนเห็นเรื่องเธอกระปากอย่างมัน ไว้นะครับปลาดุกสาวเอากระดูกปน แซ่บอะไรนะ ต้มเป็ดมัน ฮ้อเออเย็นแหละแป๊บเดียวหนึ่งคือข้าวโว้ยอายขึ้นตวดๆกินบ่ทันได้จ้ะ
ข้อยบ่ได้เป่า มามื้อตุ่มใหญ่ปลาดอกจน ลวกลิ้นเบิด แล้วสิว่าลิ้นตาบ่ได้
ห้างนั่นนะเอง เสพอย่างนึง ต้มเป็ด ลูก เปล่าปฏิหักแม่น
ตำเติมกับ พวกตำพวก
อยู่ไสเหรอ
ฮะนะ อืม ลองดูนะ
อ่านแล้วนะ อ่านอันหมองกินนะ
อืม
บ่ว่าตลาดดงหั่นแหละ
อืม
ชิงกันบุบบับบุบบับเลยพี่น้องมันต้องแซ่บ
จำอยู่แก้ว จำอยู่
แต่เก่าคือจำมันนี่คือบ่จำ
หมดกินอยู่กับห้องท้อง
บ่จำแจ่วมันได้สิรู้จักว่าแซ่
ท้องเจ้านะ บ่
บ
มันห้ามอย่างบ่คือกินอยู่
อะไรลูกของหำ
แม่มันบ่
หน่อย <laughs>
เอาน่ะแม่หนูอันนี้เนาะ
อย่าเข้าป้าเอ้ยจังหน่อยสิ
จับออกมาอย่างตีน
ก็คือกินอยู่ เราห้องให้ลูกสาว ทางหน่อยสิบ่กินข้าว
กินได้แม่หัวขาอ่อนน่ะ
บ่จักแนวแซ่บเนาะ
อ่อนข้าวงามแบบ
อืม ลูกค้า
เอาดังมานี่
โอ้ยในนั้นกับตามกับปุ่นปากกระตักถิ่มเลยเด้อ
แซ่บได้กินนั่นของข้า
แซ่บสิแซ่บจะไปที่เน้นเบิด
เออ
ว่าขึ้น ผับขึ้นค่ะ ลูกว่าเริ่มหนุ่มขึ้น มันเนี่ยพออยากเมียเขาฉัน
คักอะไรลอย
อยากแล้วมีแต่กระดูกเต็ม
เอ้า ทั้งที่มันก็อยู่ในคามันก็เอาไว้เหรอ มันก็สิมีหยังแบบนี้ <laughs> ในเอิกมันนะจีนที่เหลือค่ะ บ่จะดำ
มันไม่เคยบ่เคย
เอาไปยังเหรอ
อืม
เอาให้เขาป้าเขาลุงเลยเนาะ ลูกพี่น้อยก็ยังบ่ทันมาอยู่เนาะ
อ้าวเราบ่ได้ไปนำกันดิ
บ่
อ๋อ
ไปเวียกทางไปทางมัน ไปเวียกไปเวียกมัน
ไปของนี่ ไม่นะกินแล้วมัน คือหยุดซื่อ
นี่มันมีต่อ
ๆมีแต่ตีน
อีเสียทางเครื่องเหรอ เองเกียไปตกเกียมาอยู่เอ้า
น้องละ
ฉีกมันลูกหรอก
ขออนุญาตพี่น้องเบิ้งเสียวออก
เบิ่งดู
กินน้ำกินน้ำ ขอกินตีนหนึ่ง
บ่ได้ปลาดำว่าคันกินตีนเดียวคาเคได้ลูกขอโทษขออภัยพี่น้อง
ไปเบิ่งต้มเป็ด
ไปเบิ่งต้มเป็ด
เออ
โอ้ย
ไปเบิ่งกล้อง
อ่ามากมันแน่เลยล่ะ
เออคือหัวใจหลุด เดี๋ยวเขาจะจุงเลย
มีว่ากันเนาะมีแต่กระดูกเลย
เอา
ใจมันบ่ โอ้ยคอมันอย่าเอาไปกิน
ขอกิน ของแสบสะ
มันบ่เอาแล้วผม
ผมก้อย ผมก้อย
บ่
มันผมบ่ยิ้มนะ
ก็มันยังร้องเพลงกับมันนอนเลย
พอได้บัดนี้ กูหน้าน้ำนางสิบ่ได้กิน
เออ
เทใส่กันบ่
เทลงมาเลย รสมาเหเอาสดประดำ
เอาไว้ให้ลูกตัวนี้
พ่อเลย
นะ พอบ่ เอา อะไรเนี่ยขอโทษขออภัยพี่น้องสะเทือนบุมบัมบุมบัมอยู่
กินถูก
แซ่บอะไรพี่น้องล่าเลยพี่น้องขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าแซ่บแซ่บสบายดี